สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการกระโดดเชือก Running Man แบบนี้ สำหรับท่า Running Man นะครับเป็นอีกหนึ่งท่าที่เล่นสนุกไม่แพ้กับท่าอื่นๆเลยนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเห็นสาวๆที่ใช้กระโดดกันค่อนข้างบ่อยนะครับผมเพราะว่าเป็นท่าที่กระโดดแล้วก็สนุกแล้วก็เท่ด้วยนะครับผมลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะคล้ายๆกับ footwork step นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูตัวอย่างนะครับผมเอาแบบเข้ากับรอบเชือกเลยนะครับก็คือแบบนี้ สำหรับท่านี้นะครับผมก็เทคนิคเนี่ยมีอยู่ประมาณแค่3-4 เทคนิคเท่านั้นนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเทคนิคการกระโดดท่า running man เนี่ยควรเริ่มฝึกจากตรงไหนนะครับผมหลายๆคนก่อนที่จะมาฝึกท่านี้เนี่ยผมเชื่อว่ากระโดด basic เป็นอยู่แล้วเนาะดังนั้นเราข้าม basic ไปเลยนะครับผม running man นะครับผมก็คือการแทงเข่าขึ้นมานะครับแบบนี้ แล้วก็ เรายกเข่าขึ้นใช่ไหมแล้วเราก็ก้าวขาไปด้านหลัง แล้วก็สลับแล้วก็ก้าวแบบนี้นะครับผม step ที่1เลยนะครับผมนั่นก็คือการฝึกท่า high knee นะครับผมก็คือการ จัมแล้วยก แบบนี้นะครับ ลองดูอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็คือ จัมและยกเข่าข้างหนึ่งนะครับ แล้วลองเปลี่ยนข้างดูจัมและยกเข่าข้างหนึ่ง ลองดูอีกครั้งนะครับ จัมและยกเข่าข้างหนึ่งนะครับผมก็คือเราใช้ขาข้างที่ยืนเนี่ยจัมขึ้นมานะครับออกแรงหรือว่าจะออกแรงทั้งสองข้างก็ได้แล้วก็ยกเข่าอีกข้างหนึ่งนะครับผมอันนี้คือ step ที่1ครับก็ฝึกท่าแบบนี้ก่อนก็คือ high knee แบบนี้ นะครับ high knee แบบนี้ฝึกตัวเปล่าให้ชินก่อนนะครับผมคราวนี้มาฝึกตัวเปล่า step ที่2หรือท่าที่2ครับก็คือ scissor step นะครับก็คือแบบนี้ ฝึกสลับเท้าแบบนี้ แบบนี้นะครับผมดูด้านข้างนะครับ jump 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 เพราะว่ามันจะใช้ควบคู่กันนะครับผมกับท่า high knee กับ scissor step เนาะการ กระโดดเหมือนกรรไกรนะครับผมคราวนี้ step ที่3ก็คือเราเอา2ท่านี้ มารวมกันนะครับผมในจังหวะที่เรากระโดดเนาะก็คือเราจัมขึ้นแบบนี้ แล้วก็ตอนที่เข่ายกเนี่ยเราจะไปวางด้านหน้า ขาที่อยู่ยืนอยู่เนี่ยเราจะถอยออกด้านหลังก็คือแบบนี้ สังเกตนะครับว่า ตอนที่ขาซ้ายไปด้านหลังเนี่ยผมจะจิกเท้านะครับจังหวะที่2ต่อไปนะครับผมของ step ที่3เนี่ยก็คือการแทงเข่าขาที่อยู่ด้านหลังขึ้นมาปั๊บ แบบนี้นะครับแล้วก็เอามาแทนที่กันปั๊บ แบบนี้นะครับ ฮึบ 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 คราวนี้พอเราถนัดแล้วนะครับเราก็ลองเพิ่มจังหวะนะครับ การที่เราถอยขาไปด้านหลังเนี่ยไม่จำเป็นต้องถอยกว้างนะครับผมถอยแค่นิดเดียวพอนะครับผมเพื่อให้ เท้าเนี่ยไม่ต้องฝืนมากเกินไป หรือว่าให้ขาเราเนี่ยไม่ต้องฝืนมากเกินไปเนาะคราวนี้มาถึง step ที่4นะครับผมนั่นคือ step สุดท้ายก็คือเข้ากับรอบเชือกเลยนะครับ เราก็ลองกระโดด basic ก่อนแล้วก็ ยกเข่านะครับฝึก basic ยกเข่าฝึก basic scissor นะครับผมก็คือแบบนี้ ผมจะลองยกเข่าก่อนนะครับยก ยก ยก ยกพอมันชินแล้วเราก็ลอง scissor ก็คือสลับเท้านะครับพอมันได้แล้ว พอเราชินทั้งสองท่านี้แล้วใช่ไหมครับเราก็ลองดูเป็นท่า running man เลยนะครับผมก็คือกระโดด basic ยกเข่าแล้วก็ ไปวางด้านหน้าอีกขาหนึ่งก็กลับด้านหลังเนาะแบบนี้ ยกวาง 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 ยก ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะคล้ายๆ ตัวเราจะล้มไปด้านหน้านะครับ แต่ว่ามันไม่ถึงกับล้มนะครับผมก็คือตอนที่เราทิ้งน้ำหนักมาอย่างเงี้ย น้ำหนักจะถูกถ่ายมาอยู่ด้านหน้าหมดเลยครับ แล้วก็ยก ก็แบบ ลองฝึกตัวเปล่าให้ชินนะครับผมถ้าคุณฝึกตัวเปล่าชินแล้วเนี่ยเข้ากับรอบเชือกเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับโอเคครับสำหรับวิธีการกระโดดเชือกท่า running man ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1 subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปหลังจากนี้นะครับ กระโดดได้แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะสำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย